สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำการโอนย้ายข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนะครับผมนะ โอนย้ายจากนะครับ Android นะครับไป iOS นะครับหรือว่า iOS นะไม่ Android ปกติแล้วมันเปิดบลูทูธส่งหากันไม่ได้นะครับ ผมลองดูแล้วนะ มันจะมีแอปแอปหนึ่งที่ทำแล้วรวดเร็วแล้วก็เสถียรสะดวกด้วยนะครับผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ คลิปนั้นเนี่ยมันจะเหมือนจะยุ่งยากหน่อยนะครับ เพราะว่า เวลาโอนไฟล์ส่งวิดีโอให้กันแล้วต้องไปกดรับต้องไปกดโหลดต้องไปกดโอ้โหวุ่นวายนะครับผมแต่ว่าแอปนี้เนี่ย สะดวกสบายนะครับ นั่นคือแอปSend Anywhere นะครับผมนะให้ทุกคนไปที่ App Store หรือว่า Play Store ของแต่ละเครื่องนะครับผมทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับให้ไปโหลดมาทั้ง 2 เครื่อง แล้วก็มาทำการโอนย้ายวิดีโอนะครับจะสะดวกมากเลยนะครับผมนะโอเค จะมีวิธีการทำยังไงก็เดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในหน้าโทรศัพท์มือถือทั้งiOS แล้วก็ Android นะครับ ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดแอปตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ Send Anywhere ตัวนี้ครับเห็นไหมครับเป็นรูป สี่เหลี่ยมแล้วก็มีรูปลูกตาเห็นไหมครับ SENDANEWHERE นะครับ อันนี้ก็ทางฝั่งของ Android นะครับ เห็นไหมครับ Send Anywhere นะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store เลยนะครับเนี่ย Play Store นะครับ ส่วน Apple ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ไปทำการโหลดเลยนะครับ สมมุติว่า Send Anywhere ใช่ไหม S E S E N นะครับ Send Anywhere นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แอปนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการโอนย้ายจาก Android เนี่ยมาฝั่ง iOS นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่แอป Send Anywhere เลยครับ แล้วก็เข้ามาที่นะครับAndroid ครับ ก็เข้ามาที่ Send Anywhere เหมือนกันนะครับผม ทีนี้นะครับ เราจะส่งไป iOS ใช่ไหม ก็ให้เราไปที่ iOS นะครับ ให้กดคำว่ารับนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้มันเป็นคำว่าส่งเห็นไหมครับ ให้เรากดว่ารับ ทีนี้ Android เนี่ยก็เป็นส่งเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้นะครับให้เราเลือกนะครับข้างบนครับว่าจะเอาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวมันไม่โฟกัสนะครับ ข้างบนนะครับ เราก็ดูนะครับว่าจะเอาแบบว่ารูปภาพวิดีโอเสียงแอปนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาวิดีโอลองดูแล้วกันนะวิดีโอนี่ครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นวิดีโอมาให้เราทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองส่งนี่ครับเห็นไหมเป็นรูปรถไถนะ ก็กดเลย ตึ้งนี่ครับ มันก็จะเด้งไฟล์มาข้างล่างเห็นไหมครับ เด้งไฟล์มาข้างล่างแล้วก็กดคำว่าส่งตรงนี้นะครับ กดคำว่าส่งตรงนี้นะ ปึ้ง มันก็จะขึ้นตัวเลขขึ้นมาเห็นไหมครับ551654เราก็มาใส่รหัสตรงนี้เลยครับ ปึ้งตรงนี้นะครับผม551654แล้วก็กดรับนะครับ สักครู่นะครับเขากำลังหมุนอยู่อ่ะนี่ครับกำลังไปเห็นไหมเร็วไหมเร็วไหม นี่ครับวิดีโอ1 นาทีนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับหลังจากนั้นให้เราไปที่คลังภาพนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมาแล้วครับ นี่เลย เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ก็มีอีกแบบวิธีหนึ่งนะครับถ้าเราไม่อยากใส่รหัสใช่ไหมก็เราก็กดส่งอีกทีหนึ่งนะครับส่งจาก Android มา iOS ใช่ไหมปึ้ม เราจะเอาวิดีโอไหนอะ ลองเอาวิดีโอนี้แล้วกันปึ้ง วิดีโอนี้มาแล้วเห็นไหมครับอีกอันนี้วิธีที่2นะเป็นสแกนนะครับก็กดส่งเลยปึ้ง นะครับ มันก็จะขึ้น QR code มาให้เราเห็นไหมครับทีนี้ตรงนี้ของ iOS เนี่ยเราก็กดนะครับ QR code ปึ้งนะมันจะให้เราสแกนก็กดตกลงไป เราก็สแกนหน่อย ฟึบ นี่มันสแกนเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยก็หมุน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 เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่กำลังไปเลยเห็นไหมเร็วไหมครับเร็วไหมครับ เร็วนะ ผมว่าไม่มีแอปไหนที่โอนย้ายข้อมูลเร็วขนาดนี้แล้วนะ ปึ๊บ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  เรียบร้อยทีนี้ก็ไปตรวจเช็คดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับวิดีโอมาแล้วเห็นไหมเป็นวิดีโออัดหน้าจอเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับวิธีการ โอนย้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปไม่ว่าจะเป็น เสียงไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนะครับ ได้หมดเลยนะครับเราก็ทำการเลือกเอานะครับว่าเราจะเลือกส่งอันไหนนะครับ ก็สำหรับวิดีโอการโอนย้ายข้อมูลนะครับจาก Android ไป iOS ก็มีประมาณนี้นะครับผมหรือว่าจะทำ iOS มา Android ก็ได้ทำเหมือนกันเลยนะครับผมไม่มีอะไรผิดแปลกไปจากนี้นะครับผมทำแบบเดียวกันเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับวิธีการโอนย้ายข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นแอป ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำลองดูครับสะดวกสบายง่ายนะครับผมนะโอเคนะครับทุกคนถ้าทุกคนคิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ทำไม่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะไปอ่านให้นะครับผมนะโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ